เรียนมาถึงตรงนี้แล้วคงรู้จักการปรับตัวของพืชพอสมควรแล้วนะครับสำหรับพืชนะครับไม่ได้มีอยู่แค่ในพื้นดินโดยทั่วไปในทะเลทรายโดยทั่วไปแต่พืชยังสามารถอยู่ในน้ำได้อีกแล้วพืชในน้ำล่ะสามารถปรับตัวได้อย่างไรวันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในวิชาวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับอย่างที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องการปรับตัวของพืชที่อยู่ในน้ำกันบ้างนะครับดูในภาพนี้ครับตอนนี้นักเรียนคงจะเคยเห็นพืชชนิดนี้นะครับอยู่ตามริมคลองโดยทั่วไปเลยนักเรียนพอทราบไหมครับว่าพืชชนิดนี้เขาเรียกกันว่าอะไร พืชชนิดนี้เขาเรียกกันว่า ผักตบชวานั่นเองนะครับซึ่งผักตบชวาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะลอยอยู่ในน้ำนะครับปกคลุมตามคลองนะครับแต่เขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับอย่างเช่นในบริเวณคลองมักกะสันนะครับตรงใกล้ๆกับทางด่วนเนาะจะมีการปลูกผักตบชวาไว้นะครับแล้วก็กั้นเป็นคอกเลยเพราะว่ารากของผักตบชวาเนี่ยครับค่อนข้างยาวแล้วก็มีความสามารถในการที่จะดักจับเศษขยะได้ด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นการใช้ประโยชน์ของผักตบชวาจากโครงสร้างพิเศษของเขานั่นเองเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาสนใจประเด็นนั้นครับเราจะมาสนใจประเด็นที่ว่า พืชน้ำนะครับที่อยู่ในน้ำเนี่ยเขามีการปรับตัวเพื่อไม่ให้จมน้ำได้อย่างไรแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับเรามาทบทวนความรู้แล้วก็ดึงความรู้จากในสมองเรานิดนึงครับว่านักเรียนพอจะทราบไหมครับว่ามีพืชอะไรอีกบ้างนอกจากผักตบชวาที่มีแหล่งที่อยู่เจริญเติบโตอยู่ในน้ำพอพูดถึงแบบนี้นะครับนักเรียนคิดถึงพืชชนิดไหนครับจะตรงกับสิ่งที่ครูเตรียมมาให้ดูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับชนิดแรกครับ อันนี้ชอบปรากฏอยู่ในยำ ใช่ไหมนะครับจะใส่เป็นผักอยู่ในยำนั่นเองนะครับผักชนิดนี้นะครับหรือพืชชนิดนี้มีแหล่งที่อยู่ในน้ำนะครับและเขาชื่อว่าผักกระเฉดนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่รู้จักไม่ได้บางคนคิดถึงเป็นอันดับต้นๆของพืชน้ำเลยนะครับนั่นก็คือ บัว เนาะอยู่ในน้ำเหมือนกันนะครับอยู่ในน้ำเหมือนกันพืชชนิดนี้เราอาจจะเคยเห็นบ้างเนาะชอบลอยอยู่ในอ่างบัวอ่างเลี้ยงปลานะครับพืชชนิดนี้ก็มีรากยาวเช่นเดียวกันแต่มีขนาดไม่ใหญ่ครับพืชชนิดนี้เราเรียกเขาว่า จอก นะครับจอกและพืชพวกนี้เขาสามารถดำรงชีวิตในน้ำได้อย่างไรอะไรที่ทำให้เขาสามารถดำรงชีวิตในน้ำได้เดี๋ยวเรามา ผ่าพิสูจน์และดูไปพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกครับผักตบชวานะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อเรานำผักตบชวามาวางนะครับ แต่นักเรียนไม่ต้องโดดลงไปเก็บในคลองนะ คุณครูเก็บมาให้ดูแล้วนะครับ นักเรียนจะเห็นตรงบริเวณโคนก้านตรงนี้ครับ โคนก้านใบอะครับ มันมีลักษณะป่องป่องพองพองพงพงเป็นโพรงมันดูป่องออกมาใช่ไหมครับ มันดูป่องออกมา นักเรียนคิดว่าโครงสร้างนี้มีส่วนช่วยทำให้เขาอยู่รอดในน้ำได้ไหม แล้วครูก็ผ่าลงไปดูครับ ครูเจอสิ่งนี้ลูก นี่ครับ ข้างในมีรูจุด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 พรุนพรุนอยู่นะครับ การมีรูอยู่ในก้านใบที่มันพองๆออก แปลว่าอะไรสามารถเข้าไปแทรกได้ครับ พอคิดออกไหม นะครับ สิ่งที่สามารถเข้าไปแทรกได้ก็คือ อากาศนั่นเองเนาะ เนื่องจากว่ามันมีรูพุนอยู่ข้างในเนาะ เป็นคล้ายๆเป็นรูอะอยู่ข้างใน อากาศก็เข้าไปแทรกได้ พออากาศเข้าไปแทรก อากาศจะไปช่วยพยุงให้ผักตบชวาสามารถที่จะลอยอยู่ในน้ำได้ เห็นไหมครับ ดังนั้นผักตบชวาเนี่ยเขามีโครงสร้างพิเศษก็คือมันจะมีการโป่งพองที่บริเวณก้านใบ เพื่อทำให้เขาสามารถลอยได้อยู่ในน้ำไม่จมน้ำนั่นเอง เนี่ยคือความฉลาดของผักตบชวาเนาะ พูดง่ายๆคือการเก็บอากาศนะครับ เอาไว้ในโคนก้านใบที่โป่งนั่นเองเนาะ นะครับ ดังนั้นเราสรุปได้ว่าผักตบชวาเนี่ยมีการปรับตัวโดยที่โคนก้านใบของเขานะครับ พองแล้วก็ภายในมีรูมีช่องอากาศให้อากาศอยู่ เพื่อที่จะพยุงผักตบชวาให้มันลอยขึ้นมาเหนือน้ำนั่นเอง ต่อไปครับ กระเฉด นักเรียนสังเกตเห็นอะไรของกระเฉดไหม ที่มันน่าจะสามารถช่วยให้เขา ดำรงชีวิตอยู่ในน้ำได้นะครับ นักเรียนคงจะสังเกตเห็นบริเวณสีขาวๆตรงนี้ครับ บริเวณสีขาวๆตรงนี้นะครับ เราซูมเข้าไปเราจะเจอลักษณะแบบนี้ มันมีลักษณะแบบหยีๆถ้าเอามือไปจับนะ หนุบๆคล้ายกับฟองน้ำแต่ไม่ใช่ฟองน้ำนะ คล้ายกับฟองน้ำ คอนเซปต์เดียวกับผักตบชวาเลยครับ พอมันมีรูพุนนะครับ มันก็เลยทำให้ อากาศสามารถที่จะเข้าไปแทรกได้ พออากาศสามารถเข้าไปแทรกได้ นักเรียนก็พอจะเดาต่อได้ไหมครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับผักกระเฉด ผักกระเฉดก็จะสามารถที่จะลอยน้ำได้ เนื่องจากว่ามีอากาศพยุงเข้าไปนั่นเองนะ แต่ผักกระเฉดไม่ได้มีการโป่ง พองที่โคนก้านใบเหมือนผักตบชวาเนาะ ผักกระเฉดเขาจะมีการสร้างโครงสร้างพิเศษที่เรียกว่านวม อากาศก็เลยเข้าไปอยู่ได้ ก็ทำให้เขาลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้ นี่คือลักษณะพิเศษของผักกระเฉดนะครับ แล้วบัวล่ะ บัวจะเหมือนกันไหม ครูก็เลยบอกว่า ไหนลองตัดที่ก้านของมันดูซิ นะครับ พอตัดออกมา นี่ เวลาเรากินสายบัวนะครับ หรือเรากินตำไหลบัวอย่างเงี้ยใช่ไหมเราเคยสังเกตไหมครับว่าตรงกลางของมันน่ะมันจะมีรูอยู่ นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ ตรงบริเวณก้านของบัวมีรูอยู่เพื่อให้อะไรสามารถเข้าไปอยู่ได้ ก็อากาศอีกใช่ไหมครับพออากาศเข้าไปอยู่ในนั้นได้ ก็ทำให้เขาสามารถที่จะพยุงนะครับ ตัวบัวได้หรือตัวต้นของบัวได้นะครับ เห็นไหมความฉลาดของเขาเนาะเพราะถ้าก้านใบของเขานะครับ หรือก้านของบัวไม่มีรูพุนมันจะหนัก พอมันจะหนักมันจะไม่สามารถพยุงอะไรได้เลยถูกต้องไหมบัวก็มีโครงสร้างนะครับ มีช่องอากาศภายในเล็กๆจำนวนมากนะครับ ทั้งในก้านใบแล้วก็ก้านดอกเลย เนาะมันจึงลอยอยู่เหนือน้ำได้ แล้วจอกจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับ จอกครูก็พยายามเด็ดไปเด็ดมานะครับ ไม่เจออะไรเลย จนสุดท้ายต้องลองตัดเขาแล้วเอาไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ดู นักเรียนสังเกตไหมครับว่าพอเอาใบของเขาเนี่ยไปผ่าแล้วก็เอาไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์นักเรียนจะเห็นรู อากาศโพรงอากาศ เต็มไปหมดเลย เห็นไหมมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้จอกสามารถที่จะลอยอยู่ในน้ำได้ เพราะว่าในใบของเขาเนี่ยมีรูอากาศอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเอง เพียงแต่ตาเรามองไม่เห็นเนาะ อันนี้ต้องส่องใต้กล้องจุลทรรศน์ นักเรียนพอจะสรุป concept ได้ไหมครับว่าพืชที่เขาอยู่ในน้ำเนี่ยเขามีวิธีการดำรงชีวิตเพื่ออยู่รอดในน้ำได้อย่างไร พืชน้ำจะมีวิธีการ ปรับตัวเพื่อให้อยู่ในน้ำได้ โดยการพยายามมีโครงสร้างพิเศษนะครับ หรือมีโครงสร้างบางอย่างเพื่อที่จะเก็บสิ่งที่เรียกว่าอากาศเข้าไป พอเก็บอากาศเข้าไปแล้ว มันจึงทำให้เขานะครับ หรือต้นที่ต้องอยู่ในน้ำเนี่ยมีแรงจากอากาศนะครับ มีอากาศพยุง ช่วยให้เขาไม่จมลงไปในน้ำนั่นเอง นี่คือกลไกพิเศษมากนะครับ แล้วก็เป็น concept ของพืชน้ำนั่นเองเนาะที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำโดยรอบของเขาได้นะครับ แต่มีต้นพิเศษอยู่ต้นหนึ่งที่ครูอยากแนะนำให้รู้จัก ต้นนั้นคือต้นโกงกางนะ โกงกางเป็นไม้เด่นมากครับ ที่มีอยู่ในป่าชายเลนถูกต้องไหมครับ ดังนั้นนักเรียนลองดูจากภาพนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าโกงกางก็อยู่ในน้ำเหมือนกัน แล้วโกงกางทำไมสามารถอยู่ในน้ำได้โดยที่ไม่จมน้ำล่ะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ อันนี้เขาไม่ได้ลอยนะ แต่เขาแค่ทำตัวเองให้เหมือนกับ อยู่สูงจากน้ำนะครับ โดยการมีรากพิเศษ นักเรียนเห็นแง่งตรงนี้ไหมครับ ตัวนี้คือรากพิเศษ รากพิเศษนะครับ รากตรงนี้เราเรียกว่ารากค้ำจุนลูก เป็นรากที่งอกแยกออกมา ตามชื่อเลยลูก เพื่อค้ำจุนให้เขาสามารถที่จะยืนอยู่ในดินเลนได้เนาะ เพราะป่าชายเลนมันเป็นดินเลน อันนี้เป็นต้นพิเศษที่อยากแนะนำให้รู้จักนะครับ ดังนั้นสรุปคอนเซปต์นะครับว่าพืชน้ำเนี่ยจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะ โดยที่เขาเนี่ยจะต้องไปปรับที่โครงสร้างบางอย่างให้เหมาะสม แต่มีจุดหมายเดียวกันก็คือเก็บอากาศ เพื่อไม่ให้ต้นเหล่านั้นจมอยู่ในน้ำนั่นเอง ยกเว้นอยู่ต้นหนึ่งคือต้นโกงกางนะครับ ไม่มีแบบว่า จุดเก็บอากาศนะ เพราะโกงกางเนี่ยอยู่ในน้ำก็จริงนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำที่เป็นน้ำลึกนะครับ ข้างใต้จะมีดินเลนอยู่ ดังนั้นเขาไม่จำเป็นจะต้องเก็บอากาศเอาไว้ โกงกางก็แค่มีรากพิเศษเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือรากที่ชื่อว่ารากค้ำจุน เพื่อค้ำจุนให้ต้นของเขาไม่จมลงไปในน้ำนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ การปรับตัวของพืชไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ และถ้านักเรียนคิดดีๆ นักเรียนก็จะสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ เช่น เรารู้ว่าพืชมันไม่จมน้ำเพราะมันเก็บอากาศเอาไว้ มนุษย์ก็เลยสร้างสิ่งที่เรียกว่าห่วงยางใช่ไหมครับ ห่วงยางก็คือเก็บอากาศเอาไว้ข้างในยางนั้น นะครับ มันก็จะทำให้สิ่งของหรือวัตถุนั้นนะสามารถที่จะลอยเหนือน้ำได้ เห็นไหมทุกอย่างสามารถที่จะเอาความรู้ที่เราเรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อยู่ที่ว่าเราคิดออกหรือเปล่านะครับ จบแล้วสำหรับการปรับตัวเรื่องพืชน้ำ การบ้านวันนี้ครับ ให้เราเข้าไปช่วยกันตอบคำถามนะครับ เพื่อให้คุณครูรู้ว่าวันนี้เราเรียนรู้เรื่องไหมนะครับ ผ่านการเล่นเกมตอบคำถามเหมือนเดิม นะครับผมให้พวกเราเข้าไปทำเนาะคุณครูจะมีเวลา deadline นะครับ ดังนั้นชะล่าใจไม่ได้ คุณครูจะให้เวลาแค่ 1 สัปดาห์ ถ้าเกิน 1 สัปดาห์นะครับ ระบบจะปิดทันทีเนาะคนที่ขาดก็ถือว่าขาดเนาะฉะนั้นเรารับผิดชอบต่อตัวเราเองนะครับแล้วก็เพื่อประโยชน์ต่อตัวเราเองด้วยเนาะสำหรับสัปดาห์ต่อไปนะครับ และครั้งต่อไปนะครับ เราจะมาเรียนเรื่องการปรับตัวเหมือนกัน แต่คราวนี้เราเปลี่ยนแล้วจากพืชเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับสัตว์บ้าง เจอกันในชั่วโมงถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย